นี่วันนี้จัดให้อีกแล้วนะดูภายในเป็นไงครับเนียนกริปนะครับคันนี้คือ Honda h r v นะครับ1.8 RS ตัวท็อปมีซันรูปดูซะก่อนนะครับซันรูฟอย่างกว้างสุดหลังคาไปเลยนะครับนะจะเปิดสไลด์พับกระดกยกขึ้นได้หมดนะครับตัวนี้ท็อปสุดเลยนะพวกอะไรเป็นฟูลมัลติฟังก์ชันนะครับบอกไฟฟ้าคนขับนะครับซ็อกเก็ตเพียบนะตัวนี้เป็นตัว RS 1.8ปี2020นะครับจด22ดูซะก่อนนะเป็นไงด้านท้ายสวยคลิป นะครับล้อแม็กตัวใหม่นะครับใครสนใจตัวรถอสโอเวอร์แบบนี้นะครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดพร้อมกันในคลิปได้เลยนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าสวยมากนะดูด้านหน้ากระจังโคตรหลอ่อสวัสดีครับสวัสดีครับพีซีครับนี่อยู่ผมเนี่ยทอโต้เหมือนเดิมนะครับเพราะวันนี้ผมมีตัวเอาเรียกอะไรนะ suv suv ห้าที่นั่งนะครับเป็นรถทรงอสโอเวอร์อีกหนึ่งรุ่นของค่ายฮอนด้านะครับ แต่ประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหมคือคันนี้มันเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับตัวรถเป็นปี2020นะครับจดทะเบียนปี2022นะครับราคาน,นี้คือรุ่น Honda HRV นะครับ1.8 RS นะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะชนแบบเพดานไปปัจจุบันเลยก่อนก็เปลี่ยนโฉมเป็นมันไดเชนตัวล่าสุดนะครับราคาน,นี้ราคาแบบรูดเลยตอนนี้ขายถูกมากเลยคันนี้นะ คันนี้ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยกระจงกระจังเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับตัวนี้คือตัวท็อปสุดนะครับเป็นตัว RS นะตัว RS จะได้ออปชั่นที่ต้องบอกว่าเต็มที่สุดของ Honda ทุกรุ่นนะ Civic City Accord ถ้าเป็น RS คือตัวท็อปสุดเขาจะรวมทุกออปชั่นไว้ในตัว RS หมดเลยนะครับคันนี้ราคา6,99,000บาทนะครับฟังไม่ผิดนะคันนี้คือ Honda HRV 1 8 RS นะปี2020จด2 ตัว RS ก็ต่ายจากตัวอื่นตรงไหนบ้างนะครับนะสังเกตด้านหน้าเนี่ยมองไปก่อนนะมันจะมีดวงไฟที่เปลี่ยนนะครับตัวกระจังหน้านะครับที่ไมน์ดิเชนหมดนะครับตัวนี้จะเป็นสีพิเศษนะของตัวกระจังเนี่ยไม่ใช่เป็นสีแรบนะครับมันเป็นสีที่ต้องบอกว่าโหสวยแล้วก็ทนทานมากนะครับพวกชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยก็จะบอ,บอกความเป็น RS เลยนะครับมันจะมีสเกิร์ตด้านล่าง น้สเกิร์ตด้านล่างมาให้เป็นสีดำนะครับตัดกับสีตัวรถนะเซ็นเซอร์ด้านหน้า2จุดนะครับคันนี้ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับเลข3ตัวนะอันนี้กวอนด้า h ์ตัวท็อปสุดนะไฟหน้ามันเป็นฟูลเซต t อ e วเป็น LED ทั้งหมดนะครับพร้อมเดทานมันนิ่งไลนะครับและสีตัวเนี้ยอ้ลองเอากล้องไปใกล้ดิสีสวยมากนะครับสีสวยมากนะครับแน้สีอย่างสวยเลยคันนี้ นะแล้วคันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะครับแน่นอนตัวเอสมันจะเป็นโทนแบบขาวตัดดำขาวตัดดำอะไรประมาณนี้นะครับแล้วดูพอสเกิร์ตเห็นไหมปุ๊บมันขึ้นมาต่อที่คิ้วล้อเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นล้อแม็กลายสุดท้ายนะลายสุดท้ายเลยนะครับมันจะมีความหนานะแต่ละก้านมันจะหนากว่าตัวเอสปีก่อนก่อนนะครับนะตัวรถคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับกระจกเดิมทุกบ้านนะครับแล้วที่สำคัญคือเป็นแบ็คท็อปด้วยเป็นแบ็คท็อปมีสลรูป นะคันนี้จบเลย699ครับกระจกมองข้างนะตัวโคเวอร์เป็นสีดำเป็นสีดำเปียโนแบ็คนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นแบบพิเตอร์ LED นะมีฮอนด a าเรนวอตนะครับตัวกล้องตัวนี้เป็นฮอนด a าเรนวอตนะครับติดฟิล์มมารอบคันเรียบร้อยแล้วหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาซันรูฟนะครับยกแผ่นนี้มาทับแผ่นนี้นะครับกว้างมากๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างในนะครับกุญแจเป็นสมาร์ทคีย์เลสนะครับประตูคีย์เลสมี2ฝั่งซ้ายขวานะครับแล้วก็ด้านหลัง เป็นไงครับสวยไหมนั้นะเป็นรถที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะผมบอกเลยว่าสาวๆชอบสาวๆชอบตัวรถทรงแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่แบบมันดูดูไม่เบื่อนะมันดูไม่เบื่อแล้วคันนี้พอได้เป็นตัวท็อปเนี่ยดิสเบรกมาแล้วสี่ล้อนะไฟท้ายเป็นไฟสโมกเป็นไฟสโมกจากศูนยะ์นะนะไฟสโมกคือไฟที่มันจะเข้มนิดนึงมันจะเรียกว่าลมดำนะสังเกตจากตัวสีตรงเนี้ย ถ้าเป็น H R V ธรรมดาตัว E ตัว E L ตัว E Limited มันจะไม่มีนะครับมันจะไม่ได้เป็นสีนี้แล้วพอเป็น I S ปุ๊บเป็นสีนี้เลยนะครับแล้วก็โลโก้ H R V อยู่ครบนะครับ้บนะบาดหลังจะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังด้านหน้านะครับแลวเป็นสีทองคนรวยอ่ะนะแล้วก็โลโก้ I S โลโก้ I V Tech นะครับกันชนด้านหลังฝั่งเซนเซอร์มาให้สองจุดซ้ายขวานะครับตัว H R V เนี่ยใครบอกว่าไม่กว้างจริงมันกว้างนะดูนะนะครับดูข้างใน นถคันนี้มีถาดยางเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวบาะพับเป็น60/40นะครับแล้วดูโครงสร้างตัวรถสิดปดูดตั้แต่ตรงนี้ขึ้นไปเลยเมตอานะครับเห็นไหมครับเนียนหมดเลยอันนี้เราไม่เคยัยบฝาท้ายไม่เคยแกะสองฝั่งเป็นเหมือนกันนะครับรถสวยๆเนะี่ยมันต้องแบบนี้นะโครงสร้างด้านท้ายเนะี่ยการันตีอยู่แล้วนะครับคุณภาพตัวรถเอ,อ้ยเดี๋ยวผมว่ามันกว้างมากเลยนะคันนี้ นะมีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อยไฟเบรกเสาวิทยุคลีบฉลามนะเดี๋ยวไปดูข้างในกันไปดูข้างในนะครับกระบอกนะครับนะถ้าเราตั้งขึ้นล่ะถ้าเราไม่พับมันจะนั่งสบายไหมนะครับนะเบาะมันจะเป็นโทนสีสีเขาเลือกสีเม็ดกาแฟสีช็อกโกแลตนะมันเป็นแดง,แ,ดงแบบเบอร์กันดีสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยแล้วตัวบาะเขาปรับได้ด้วยนะถ้าผมจะไม่ผิดน,นะเดี๋ยวผมเทสก่อนนะ นี่ปรับได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่านั่งสบายก็ถือว่ายังนั่งสบายนะครับเวลาปิดประตูก็จะรู้สึกแบบเออดีนะมันดีแล้วก็แผงประตูจะเป็นหนังเป็นพลาสติกแข็งอะ่ะครึ่งหนึง่งหุ่มหนังสีแดงเบอร์กันดีแล้วก็หุ้มด้วยหนังสีดําตรงนี้อีกนะครับสวยๆคันนี้สวยยอมรับเลยสวยนะครับแล้วก็ ผมบอกเลยพวกรับประกันโครงสร้างเนี่ยเรารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับแล้วตัวรถจากเราเนี่ยได้ประกันเครื่องยนต์และเกียร์หนึ่งปีนะครับนารถสวยมากคันนี้เออดีนะแล้วเราเป็นเครื่องยนต์หนึ่งพันแปดร้อยทีซีนะครับไอวีเทคด้วยเป็นเกียร์ซีบีทีแล้วตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันนะครับเดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันนะเพราะว่าคันนี้ออปชั่นเยอะสุดนะมันเป็นตัวไอเอสนะครับด้านในก็จะสวยหรูนิดนึงน่าจะสวยหรูมากๆ นะ,ะได้เป็นบอกไฟฟ้านะคนขับได้เป็นบอกไฟฟ้านะครับมีแอร์แบ็กให้พร้อมใช้งานนะครับกระจกเป็นอัตโนมัติคู่หน้านะครับคู่หลังเป็นไฟฟ้านะแต่ผมขออนุญาตนะครับน,ะบนี่เอ้ยผมเพิ่งเคยเข้ามาข้างในเหมือนกันนะกุญแจเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นกีเลสนะครับเออสวยสวยผออนุญ,ญาตสาตาร์ทนะเย,ยบรกกดปุ่มปุ๊บสาตาร์ทเลยนี่เงียบเรียบร้อยนะสาตาร์ทเลย 699,000บาทครับดูนะรถเลขไมลเพียง1แสน14,000กิโลนะครับมีโหมดประหยัดน้ำมันก็คือ e ี o คอนหมดนะครับไมล์1แสน14,000กิโลนะครับมันเปิดประตูอยู่นะเลขไมลมันจะไม่ขึ้นนะครับแล้วก็มีล็อกความเร็วนะอ่านหือจะดูก็เลขไม่นี่ก็ได้1แสน1 4 2บ9กิโลนะครับรถเป็นตัว iS e ท็อปสุดราคา699ซันลูปนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็นฟูลมัลติฟังกชันเลยนะล็อกความเร็วรับสายวางสายเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับเซตค่าต่างๆของหน้าจอแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นหนังสามก้านแบบขนาดแบบดีมากเลยนะเบานะครับแล้วก็มีระบบเกียร์แพดเดิลชิพให้ด้วยเกียร์แพดเดิลชิพเนี่ยไม่ได้เป็นสีดำด้านนะดูซัก่อนมันเป็นสีดำเงามันเป็นสีดำเงานะครับระบบไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับเปิดปิดออโต้ทางานอัตโนมัตินะครับ หน้าจอเป็นทาชสกรีนนะกดได้กดได้นะครับแล้วตัวหนังตรงเนี้ยเป็นสีแดงเห็นไหมหนังตรงนี้เป็นสีแดงเน,น,งงนี่ยแ,แ,แอร์ฝั่งนี้สามนะฝั่งนี้สองนะเย็ยนมากนะครับระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับนี่ใช้งานง่ายนะครับจะปิดก็ออฟจะเปิดก็ออโต้เลยจบทีเดียวนะเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบ นี่แต่ผมเข้าเกียร์ถอยหลังกันดูมีปงมีกล้องอะไรให้เรียบร้อยเห็นปะมีกล้องเกียร์เป็นแบบขั้นปงเลย๊ดๆๆๆมาอย่างนี้นะครับแล้วคอนโซลตรงนี้สวยนะครับจะเป็นหนังนะสีเดียวกับตัวเนี่ยตัวเบาตัวนี้ตัวนี้สีเดียวกันยันยันแผงประตูแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าออโตเบรกโฮที่วางแก้วน้ํามีให้นะที่เท้าแขนอีกนะครับแล้วพวกอเขาเรียกว่าซ็อกเก็ตเอาเล็ตของเขาจะอยู่ด้านล่างหมดเลย อยู่ด้านล่างหมดเลย HDMI USB นะเชื่อมต่ออะไรต่างๆแล้วก็นี่เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับตัวหลังคาสลูปนะไฟเขาเป็นแบบ l e D นะครับเดี๋ยวผมต้องเปิดนี่ก่อนเนี่ยผมเปิดแล้วป้าบกดทีเดียวนะนี่เป็นสลูปแล้วอันนี้คือเปิดออกหมดเลยนะเปิดออกมาเลยนะครับเวลาเราปิดเราปิดแต่นี่ก็ได้นะปิดแต่กระจกนะเราเปิดแผ่นนี้ไว้ได้นะนะครับ แผ่นนี้มันสไลด์ได้ไกลนะนี่สไลด์ได้อีกนะไปอีกต่อหนึ่งยันบานหลังเลยเห็นไหมมันเป็นสลูฟสองบานนะแต่เราใช้บานนี้เป็นหลักนะครับไปได้ยันทั้งหลังเนี่ยพอเปิดมาแล้วภายในมันดูแบบโปร่งโล่งสบายนะครับหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าฟรีดาวน์นะจัดได้เต็มผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสามหมื่นสี่นะครับแล้วเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันด่วนนะครับว่าคันนี้จะสมบูรณ์นขนาดไหนนะครับกลับมาได้เอีชวี นอะเป็นตัว1.8 RS เป็นตัวท็อปออฟชันโคตรเยอะคือด้านหน้าเนี่ยใครเห็นก็สวยอะ่ะแล้วตัวเบาะนี่เป็นแดงเบอร์กันดีมสวยกว่าสีดำอีกนะนะครับถ้าพอเปิดฝาโปรงขึ้นมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยเนียนกริปในดูสติกเกอร์มอกออยูครบนะครับนี่สติกเกอร์แผงสใสเมทอาร์คนะครับนะแล้วก็นี่ดูหัวนอ็อตดูหัวนอ็อตไม่มีขยับนะสองตัวนี้นะครับ นะแล้วก็เบ้าหัวโชค๊คเป็นไงครับเนียนคลิปนะปั๊มลม<ง>ปั๊ม ABS อยู่ครบนะครับเครื่องยนต์ 1,800cc นะครับเป็นคอยแยกสี่ตัวนะครับเพนมาร์กยังอยู่เลยดีโอ้โหอย่างเดิมเลยอะ่ะท่าน,นี้สวยมากแล้วลูกคานหน้านะใสปิ๊งเลยนะครับเนียนหัวน็อตไม่มีขยับนะครับโอ้โหสมบูรณ์สุด จริงๆสวยมากสวยมากจริงๆคันนี้ราคามันต้องสูงกวันนี้นะผมก็ไม่เข้าใจว่าคันนี้ตั้งราคาต่ำมากเลยอ o ได้ HRV นะครับ1.8 RF นะครับราคาเสนอขาย699,000บาทนะครับตัวรถเป็นปี2020จดปี2022ตัวท็อปสุดมีซัลรูแบบนี้ใครสนใจนะรีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์หรือ l i น์แอดนะครับมาดูรถทดลองขับได้ที่บริษัททอโต วันนี้ผมเนี่ยทอโต้ต้องขออนุญ,ญาตลาไปก่อนนะคะขอบคุณครับไอ้เหี้ยเหมือนอยุงเข้าพออีกแล้ว